สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูรถ6ล้อโตโยอ่ะมาแล้วครับ ตัวนี้เป็น Toyota 13B นะตัวนี้นะ นี่ดูครับ ไปซื้อมา ผม ไม่ได้ไปซื้อหรอกก็คือมีในหน้านะฮะมีคนรู้จักนับถือกันส่งรูปมาให้นะฮะแล้วผมถามว่ารถสตาร์ทติดไหม รถทำงานได้ไหมเขาบอกสตาร์ทติดขับได้ขี่ได้ผมก็เลยถ้าขับได้ขี่ได้เอามานะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าสตาร์ทติดขับได้ขี่ได้มันจะเป็นยังไงแล้วคันนี้ผมจะขายราคาแบบ ถูกถูกสุดๆ <laughs> ขายราคาถูกๆเลยครับถอยมาแล้วครับมาดูกันครับ ช่างบังก็ขับโฟล์คลิฟต์ไปเสียงดังจังเลย <laughs> มาครับมาดูครับ มาดูครับมาดู มาแล้ว เนี่ยฮะ ขวาขวาขวามา คือล้อตรงมา ขวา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  มา หลุดมาแล้วครับลงตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร นี่ครับมาดูครับมาดูนะฮะ นี่ครับ ฟับถึงแล้วนะฮะ เรามาดูชัดซีเรามาดูช่วงล่างกันเลยนะครับ ยางค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เปลี่ยนเฟืองท้ายเป็นอีซูซุแล้วนี่นะฮะเฟืองท้ายน่าจะเป็นของ110ใช่ฮะเฟืองท้ายเป็น110แรงนะครับเฟืองท้ายเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อย ดูครับชัดซีค่อนข้างที่จะดูดีนะฮะ Toyota BU เกียร์ BU เลยนะครับชัดซีดูดีนะค่อนข้างที่จะดูดีฝั่งนี้นะครับ ก็หัว เดี๋ยวจะขายถูกๆนะฮะคันนี้ขายถูกๆเลยขายเอาใจ FC เราไปนี่เล่มเอกสารมาแล้วครับ น้องชายถือมาให้ด้วยเลย ดูชัดซีฝั่งนี้ก่อนครับ ชัดซีค่อนข้างที่จะดูดีทั้งสองฝั่งเลย คัสซี่เขาท่าอยู่ด้วยนี่ท่อน ชัดซีเข้าท่าทั้งสองข้างเลย ลงเลยครับลงนี่เลยมาครับ เดี๋ยวน้องเขาจะสไลด์ลงแล้ว ยิงลงแล้วครับ ฟับชึบ มาฮะ มาแล้วนะฮะเนี่ย ง่ายๆสบายๆแบบนี้เลยนะครับทุกวันนี้ง่ายครับสบายครับ ซื้อรถผมไม่ไปลากสักทีเมื่อก่อนผมต้องไปลากไปขับแต่ทุกวันนี้โทรกิ้งกลางเดียวเขาไปรับรถถึงที่เลย <laughs> เรามีหน้าที่ รอรับรถอยู่ที่บ้านแค่นั้นครับทุกวันนี้ดู มาแล้วลงแล้วนะฮะ มันขับได้นะขับได้วิ่งได้นะโอเค จะให้เขา ปลดเรียบร้อยแล้วก็เอาลงครับผม เปิดได้ไหมเดี๋ยวให้ช่างทอนขึ้นดูหัวหน่อยนะครับ ว่าตัวรถค่อนข้างที่จะดูดีแล้วหัวจะเป็นยังไงนะฮะ ใช้ได้ปะ ช่างทอนบอกใช้ได้ครับ ผมดูแค่เครื่องสตาร์ทนะครับดูสตาร์ทเครื่องแค่นั้นนะฮะ
ไม่
นี่ดูครับ น้องเขาปลดแล้วครับ ไม่ได้ดึงไว้บ่
ว่ารถมันขับได้ก็เลยบอก
โอ้รถขับได้ก็เลยบ่นี่เขาขับขึ้นเลยบ่นี่ อ๋อขับขึ้นเลย เดี๋ยวให้ทอนขับลง เดี๋ยวให้ช่างทอนขับลงครับน้องเขาบอกเขาขับขึ้นเลยนะ ถอดแล้วครับถอดแล้ว เดี๋ยวให้ทอนขับลงแล้วเราไปดูนะฮะ เราไปดูข้างล่าง ทอนเนี่ยขับลงเลยนะ ขึ้นไปขับลงเลย เนี่ยเขาปลดกี่แล้วเราขึ้นไปนั่งรอขับเลยไป นี่ครับช่างทอนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปฝั่งไหนดี นี่โกล็อกแบตเตอรี่นะครับ ถอดแล้วถอดแล้วเดี๋ยวให้ช่างทอนอ้อมไปฝั่งนู้นครับไปรอขับไป
แต่มันแบบบ่มีเบรกมือเลยนะ
ช่างทอนจะขึ้นไปแล้วครับ ระวังเด้อมือเด้อ และช่างทอนขับลงมาครับ มาดูกันข้างล่างครับ เปิดได้ไหม เอ๊บ มีเบรกไหมไม่มีเบรกก็ปล่อยลื่นลงมาเลย ช่างทอนขับลงมาครับมา เบรกดีอยู่นะ ช่างทอนปล่อยลื่นลงมาแล้วครับ ปึ๊บมา โอเคยืนพื้นแล้วครับ ไหลลงมาแล้ว ไหลลงมาแล้วครับ ไฟเบรกไฟอะไรมีหมดนะรถก็น่าจะวิ่งใช้งานได้อยู่มั้งเนี่ย อ้าว โอ้เสียงเครื่องพอใช้ได้อยู่นะ ถือว่าดีอยู่นะเนี่ย เอาครับมาช่างทอนขับลงมา มาดูกันครับมาดูกัน ช่างทอนหาเกียร์ก่อนนะครับว่าเกียร์จะอยู่ตรงไหน <laughs> ถอยแล้วครับ ถอยแล้ว เรียบร้อยครับ บางทำกระจกให้ช่างทอนหน่อย พวงมาลัยก็เป็นพาเยอร์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ power นะพาเยอร์ครับ ถอยแล้วครับ เอา ก็ยังไม่รู้ใจครับควันดำดีเลยนะรถอ่ะ ควันถือว่าดีนะครับ เป็นระบบ central lock นะครับล็อกอัตโนมัติครับเพราะว่าใช้ ลักษณะแบบดัดแปลงกรล็อกข้างใน <laughs> อ้าวแบบนี้ครับ อ้าวแบบนี้ก็แจ่มนะสิ อ้าว ขอดูเครื่องหน่อยครับช่างทอนเปิดฝั่งนู้นนะ บังมาเปิดประตูดูเครื่องหน่อยดูสภาพรถนะค่อนข้างที่จะดูดีใช้ได้อยู่นะหัวก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ ถือว่าอยู่กลางๆอ่ะเหมาะสมกับราคาที่ผมจะเปิดขายด้วย เป็นอย่างไร
13 ปี
ฮะ
เครื่องแห้งเลยแหละ
โอ้เครื่องคืองามแต่ว่า
เครื่องแห้งเลย
โอ้เครื่องสวยมากครับเครื่องโคตรสวยเลย เครื่องถือว่าดีเลยเนาะ
เดี๋ยวฮอนด้า
ฮะ
โตโยต้าฮอนด้า
คุณโอ้โตโยต้าฮอนด้าใช่ไหมเนี่ย <laughs> กุญแจฮอนด้าครับ <laughs> แต่ว่าสภาพหัวภายในนะครับก็อย่างว่าเนาะรถจอดทิ้งนะฮะ ภายในก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับเพราะว่าราคาที่ผมจะเปิดขายเนี่ยแค่เครื่องก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วนะฮะดูสภาพเบาะ สภาพภายในใช้ไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องนะบอกตรงๆ ไม่ผ่าน <laughs> แต่สภาพหัวสภาพยืนพื้นอะไรก็ถือว่าใช้ได้
โอเค ครับผม
ต้องถอดปรับนี้หน่อยครับ เดี๋ยวคันนี้เราจะขับไป ช่างทอนเดี๋ยวเราขับไปจอดที่ปั๊มน้ำมันเนาะ เดี๋ยวขับไปจอดที่ปั๊มน้ำมันครับเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นเก็บสไลด์แล้วก่อนเดี๋ยวไปจอดที่ปั๊มน้ำมันครับคันนี้เดี๋ยวช่างทอนขับไปครับผมไปเปิดราคากันที่นู่นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาไปจอดปั๊มน้ำมันกันนะฮะแล้วไปเปิดราคาที่ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ไม่มีที่จะจอดแล้วนะครับเอาไปอยู่ปั๊มน้ำมันเลยนะฮะ ไปแล้วไปครับขับได้วิ่งได้แบบนี้เลย นะ ไปครับไปดูกันครับ ไฟเลี้ยวก็ถือว่านี่ไฟเลี้ยวออกอยู่นะเนี่ย ไฟเลี้ยวซ้ายก็ออกอยู่แต่ค่อนข้างที่จะ ริบหรี่ <laughs> ลดราคานี้ครับ FC เราพี่น้องเรา เดี๋ยวให้ตั้งคันเร่งตั้งอะไรดีๆหน่อย ไปครับ ไป ไป วิ่งตามไปเลย ฝนตกเมื่อกี้ผมก็เลยให้เขาจอดก่อนนะฮะฝนมันตก รถคันนี้น่าจะเหมือนเขาตัดไม้ยูคาหรือเปล่านะฮะ ไม่ไกลนะจากหน้าร้านจากร้านผมมา จากร้านผมมาที่เนี่ยไม่ไกลนะครับ นี่ครับนี่ครับลานจอดปั๊ม PT ของเรานะครับไม่ไกลไม่ไกล ถึงแล้วนะฮะ เนี่ย อ๋อฝั่งนี้มีช่วงว่างอยู่ ไปแล้วครับ ฟืบ นี่นะให้ช่างทอนหาที่จอดครับนี่ครับ ขับได้วิ่งฉิวแบบนี้เลย หาที่จอดแล้วครับช่างทอน จะจอดตรงไหนเนี่ย ช่างทอนจะจอดตรงไหน ทอน มันมีกระจกไหม จะไม่เปียกเหรอวะ ฮะ หาที่จอดนะเนี่ย <laughs> มันไม่มีกระจกเอาเปียกก็ไม่เป็นไรหรอกเอาตรงนี้ไหม ช่างทอนถอยแล้วครับ มันไม่มีกระจกอ่ะ ถอยแล้วนะครับ ถอยแล้วครับ รถเยอะอยู่นะช่วงนี้ อ๋อแฟบ จอดแล้วครับอ่ะโอเคนะฮะ ขับได้วิ่งได้แบบนี้เอาตามสภาพแบบนี้ จะขายไม่แพงอ่ะ ทอน เดี๋ยวเอาไปจอดตรงนู้นถ่ายปกก่อน เดี๋ยวให้ช่างทอนเอามาจอดข้างนอกนะฮะ มารีวิวถ่ายปกก่อนเอามาจอดตรงนี้เลย นี่ครับฝนตกครับวันนี้ลานกว้างๆตรงนี้ อีก พอ ตรงนี้นะครับจะถ่ายปกครับนี่ เนี่ย เดี๋ยวนะจะถ่ายปกก่อนอ่ะถ่ายปกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ช่างทอนขับไปเก็บครับทีนี้ จะเปิดราคาแล้วนะจะขายถูกนะถูกมากนะคันนี้ เนี่ย โตโยต้า 13B ครับขายตามสภาพแบบนี้นะฮะ เอกสารมีแต่ทะเบียนขาดน่าจะประมาณ2เกือบ3ปีแล้วแหละทะเบียนก็ขาดนานแล้วเกือบจะขาดเกินเดี๋ยวดูก่อน64เอ้าขาดไม่เกินนี่ หน้ารถมี64เนี่ย ครับ64ครับทะเบียนขาดน่าจะประมาณ2ปีเนาะช่างทอนเนาะ ทะเบียนขาด2ปีครับเนี่ย ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะก็ยืนพื้นถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะช่างบางถอดแบตเตอรี่ครับก่อนที่เขาจะเอาไปกินหมดครับ <laughs> อะไรเอามาไว้นี่ก็ไม่เหลือครับเขาขโมยเอาหมดอ่ะ เหลือเขาแล้วเราเอาก็ได้หรอก เกียร์เป็นยังไงท่อนกับบ่หนามีปัญหาเองเนาะ เขาได้เบิร์ด ถือว่าโอเคเครื่องก็ถือว่าดีเนาะ เครื่องดีว่าแห่งคลิกเลย
ครับผมมีกุญแจบ่
เอาละเว้ย
ไม่ต้องกลัวเขาไปกินหรอกครับผม มันล็อกตายเลย
ฮะ
ใส่กุญแจล็อกตัวนี้เลยคล้องบลับเลย
ใส่
แน่นเป๊ะ
ใส่
มันต้องเอาขี้มันมาตัด
ขี้มาตัดอย่างเดียว
ตี เอาไว้นี่เลยบ่
วันนี้เดี๋ยวมือมาเอา
แน่นเลยถอดตะโกย
มืออื่นยังมาเอาเด้อ
เอาถอกคอยมือ
ถอดตะโกยก่อนมันแบตเสื่อม
ถอดครัวไปถอดครัวออกถอดครัวออก
เดี๋ยวมือห่อขี้มันน้ำขี้
ช่าง บังถ้ามันยังหายอยู่ให้มันออกไปซะเนาะ
มันฝีมือ
<laughs> บังบอกว่าถ้ายังจะหายอยู่แสดงว่ามันฝีมือครับ <laughs> อ่ะ
มืออาชีพเขาเนี่ยฝีมืออาชีพ
สรุปรถคันนี้นะก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับขายตามสภาพนะผมจะขายไม่แพงนะ FC เราพี่น้องเรานะ คันนี้สภาพไม่เด่นเท่าไหร่แต่ว่าจะขายถูกนะครับขับได้วิ่งได้แบบนี้เลยเครื่อง Toyota 14ไอ้ 13B นะฮะ 13B เครื่องไดเรกนะครับไม่ได้เผาหัวนะตัวนี้นะ อ่ะ ราคาจะเปิดแล้ว 75,000 75,000 บาทนะฮะคันนี้เอา 75,000นะช่างทอนเนาะ 75,000นี่คันที่ผมไปซื้อมาจากเนี่ยเขายกมาถึงแล้ว นี่ผมซื้อมาจากบุรีรัมย์นี่คันนี้เดี๋ยวเอาเข้าไปตัดซากนะครับแต่หางก็ยังพอใช้ได้อยู่ที่หางเนี่ยทอน หางมันเป็นเหล็กใหญ่ด้วย อ่ะ 75,000 บาทนะครับ เอาราคานี้พออ่ะเครื่อง Toyota 13B นะ Toyota 13B มีเอกสารมีชุดโอนทะเบียนขาด2ปีเฟืองท้ายเป็น110นะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็น110คัสซีช่วงล่าง ค่อนข้างที่จะดูดีดูภายในกระบะภายในกระบะเป็นแบบนี้นะนี่นะฮะผมขายตามสภาพนะ 75,000 บาทนะ ขายตามสภาพย้ำนะครับขายตามสภาพ 75,000 บาทนะครับเอาราคา 75,000 บาทพอนะฮะอ่ะโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกเหมือนเดิมนะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Toyota 13B นะฮะ หัว ใช้ได้แต่ภายในไม่ถึงกับสวยนะครับภายในถือว่าไม่สวยตัวรถถือว่าใช้ได้ขายตามสภาพ Toyota 13B เครื่อง 13B เกียร์ 13B เฟืองท้าย110แรงเป็นของ Isuzu เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหาอะไรง่ายนะ ก็ขายแค่ 75,000 บาทนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC เราที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะกดติดตามผมไปเรื่อยๆรถมีเยอะอยู่นะ แต่ว่าเวลา มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำคอนเทนต์ลงอ่ะนานๆก็มาทำคอนเทนต์ทีอ่ะดูรถครับ ดูรถ ที่ซื้อเข้ามาไว้นะครับ เต็มเลยนะฮะ ก็มัน ไม่มีเวลาที่จะมาทำอ่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะมากๆครับ 75,000 บาทนะ โทรเลยตามสภาพครับผม